สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบ ความสามารถนะครับในการหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับของเครื่องมือ สอง กลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือฐานข้อมูลงานวิจัยที่เป็นของฟรีที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ Google Scholar แล้วก็ Semantic Scholar นะครับสองตัวนี้นะฮะ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกเครื่องมือ AI ทั้งหลายนะครับที่ผุดขึ้นมามากมายในยุคนี้เลยนะครับเรามาดูซิว่าเครื่องมือ AI เหล่านี้เนี่ยมันสามารถจะหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องได้เหมือนกับฐานข้อมูลเดิมที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่านะครับเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการเปรียบเทียบเนี่ยผมจะใช้วลีในการค้นหาวลีเดียวกันทั้งหมดเลยในทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เป็นหัวข้องานวิจัยที่ผมคุ้นเคยด้วยครับเพื่อที่จะ ใช้ความเชี่ยวชาญของผมเนี่ยตัดสินคุณภาพผลการค้นหา เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Google Scholar ก่อนเลยครับด้วยวลีนี้นั่นเองครับ Community of Inquiry ซึ่งเป็นทฤษฎีหนึ่งที่โด่งดังขึ้นมาสักประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะเน้นไปที่การศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับก็จะหาเลยนะครับ จาก Google Scholar นะฮะก็จะเลือกแค่ สิบ งานแรกเท่านั้นนะครับโดยที่ผมจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาใส่ลงใน Excel นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเปรียบเทียบกันยังไงนะครับจาก Google Scholar เนี่ยมาที่ Semantic Scholar ใช้ keyword เดียวกันนะครับแล้วก็ Search Semantic Scholar เนี่ยมีข้อสังเกตนิดนึงคือว่าผลการ search ครั้งแรกเนี่ยมันเป็นค่าแบบตั้งต้นทั้งหมด ซึ่งก็สามารถจะฟิลเตอร์ได้ แต่มันมีอยู่ฟิลเตอร์อันหนึ่งที่จริงๆเนี่ยเราควรจะปรับนะครับ โดยที่ขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็น sort by relevance ก็คือว่าตามความเกี่ยวข้องของ keyword ของเรานะครับ แต่ถ้าเราปรับเนี่ย มันจะเป็นตัวนี้ครับ sort by most influential paper นะครับ เพื่อให้เกิดความแฟร์เนี่ยผมจะใช้ผลทั้งสองแบบของ Semantic Scholar นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาที่ Research Rabbit นะครับ Research Rabbit เนี่ยเราต้อง sign in ก่อนนะครับพอเข้ามาแล้วก็ผมตั้ง collection ใหม่ไว้แล้วนะครับ อันนี้แล้วผมก็จะหา paper นะครับ โดยที่ใช้ keyword เดียวกัน ครับ search แล้วผมจะ เลือกเอา สิบ paper นี้ที่มันขึ้นมานะครับ สิบ paper แรกที่ขึ้นมา เข้ามาใส่ในตาราง Excel เช่นกันนะครับโอเคถัดมาก็ connected paper นะครับ search ด้วย keyword เหมือนกัน แล้วก็ build graph นะครับ แต่ว่า connected paper เนี่ยมันมีข้อสังเกตนิดนึงคือว่ามันจะต้องกดเพื่อจะสร้างกราฟนะครับ ทีนี้เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดคือว่ามันสามารถจะสร้างได้เดือนละ สอง กราฟเท่านั้น ถ้าเป็นของฟรี แต่ผมจะไม่สร้างกราฟครับ ผมจะดึงเอาตัว paper ทั้งหมดที่มันเลือกมาให้เนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นผลการค้นหาเนี่ย ผมจะเลือกมา สิบ paper เช่นกันนะครับ ถัดมาก็คือ Elicit Elicit ก็จะใช้ keyword เดียวกันเลยนะครับ ค้นหา Elicit ก็จะทำการสรุปนะครับ เพราะว่า Elicit เนี่ยจุดเด่นก็คือการทบทวนวรรณกรรม แล้วก็เขียนออกมาเป็นข้อมูลให้เราเลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ข้อมูลด้านบนนี้นะครับ ผมจะเลือกมาดู สิบ paper ด้านล่างนะโดยที่จะไม่ sort อะไรเลยนะครับ มันมี sort by relevant เนอะน่าจะเป็นอันที่ตรงที่สุดนะครับ sort by most relevant แล้วก็จะเอา สิบ paper แรกเนี่ยมาใช้เช่นกันนะครับ ถัดมาคือ Inciteful นะครับ ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมก็ใส่ keyword ไว้แล้วตรงนี้ ก็จะมา search เลยนะครับพอ search เนี่ยก็จะดึงเอา สิบ paper เช่นกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอา สิบ paper เช่นกันนะฮะโอเคถัดมาเป็นที่ถัดมาคือ Consensus นะครับ เป็นอีก tool หนึ่งที่ผมเคยรีวิวแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะ search เลยนะครับ เหมือนกันก็คือเอา สิบ paper นะครับ สิบ paper หลักครับ เลือกมา สิบ paper หลัก ถัดมาก็คือ SciSpace นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ search เลยนะครับ เอา สิบ paper หลักเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยผมทำการใส่ไว้ใน Excel แล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับของ Google Scholar เนี่ยผมก็มีทั้งหมด สิบ paper แรกนะครับ แล้วถ้าผมใส่ไฮไลท์เป็นสีฟ้าเนี่ยแสดงว่างานพวกนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมสนใจนะครับ แล้วก็ดูจากอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ผมใช้เป็นเกณฑ์เนี่ยก็คือความเกี่ยวข้องในเรื่องของหัวข้อนะครับ แล้วก็ชื่อผู้แต่งนะครับ แล้วปีที่มันตีพิมพ์เนี่ยมันไม่ได้ใหม่เกินไป เพราะว่าเราต้องการจะหางานที่เป็นงานสำคัญนะครับ งานที่ใหม่เกินไปเนี่ยมันก็ต้องตั้งอยู่บนฐานงานเก่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันตั้งแต่ปี สองพัน ต้นๆ ไปจนถึงปี สองพัน เกือบเกือบจะ สองพันยี่สิบ นะฮะ แสดงว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างจะมีอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะครับ อีกเรื่องนึงที่จำเป็นจะต้องพิจารณาด้วยก็คือว่าเรื่องที่เราหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีที่ต้องการความทันสมัยมาก เพราะฉะนั้นงานเนี่ยไม่ต้องใหม่มาก และควรจะเป็นงานที่มาจาก journal article นะครับ เพราะว่ามันเป็นสายสังคมศาสตร์นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับ ถัดมาที่ Semantic Scholar นะครับ ผมทำไว้ สอง แบบครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยเป็น sort by relevance อย่างที่อธิบายไว้ตอนต้นนะครับ ว่าถ้า sort by relevance เนี่ยมันก็จะได้ผลแบบหนึ่ง แต่ถ้า sort by most influential paper เนี่ยจะได้ผลอีกแบบหนึ่ง จะเห็นว่า sort แบบแรกเนี่ยงานไม่ค่อยตรงนะครับ มีสีฟ้าที่ผมไฮไลท์เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยสีเขียวอ่อนเนี่ยคือมันเป็นงานที่ใหม่เกินไปนะครับ ลองมาดูเป็นงานที่ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยใหม่ไปเราไม่เอานะครับ เพราะว่าเราถือว่ามันจะต้องตั้งอยู่ตั้งอยู่บนฐานงานเก่าๆ อีกข้อหนึ่งที่น่าผิดหวังก็คือว่า Semantic Scholar นะครับมีงานซ้ำด้วยนะงานนี้นะครับเดี๋ยวไฮไลท์ให้ดู สอง งานนี้เป็นงานเดียวกัน ดึงงานซ้ำออกมานะครับ ไม่ควรเลยนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนวิธีการ sort เป็น sort แบบ most influential paper เนี่ยมันทำได้ดีขึ้นเยอะนะครับ ก็คือมี เก้า งานจาก สิบ งานนะที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ มาดูที่ Research Rabbit ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นงานใหม่เลยทั้งหลายตัวเลยนะฮะ มีงานที่ตรงจริงๆแค่ สาม งาน แล้วมาเจองานซ้ำด้วยอีก หนึ่ง งาน ก็คือเป็นงานของ Vanessa อีกแล้วนะครับ ซ้ำกับงานนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมฮะงานจริงๆมันชื่อเดียวกันเพียงแต่อันนึงเนี่ยมันติดเอาชื่อ subtitle มาด้วยนะครับ โอเค ถัดมาเป็น connected paper นะครับ อันนี้น่าตกใจมากคือตรงแค่งานเดียว ถึงแม้จะตรงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงแค่งานเดียวนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นงานต้นสายของ Community of Inquiry ในโลกของ blended learning ในการเรียนรู้แบบอุดมศึกษาเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกต้อง แต่ถูกงานเดียวเท่านั้นเอง งานอื่นเนี่ยไม่ค่อยตรงเลยนะครับ ถัดมาที่ Elicit Elicit เนี่ยดีมากๆ เพราะว่าตรงเกือบหมดนะครับ ถัดมาก็คือ Inciteful นะ Inciteful นี้ก็เรียกว่ามีตรงทั้งหมดเท่าไหร่ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด งานนะครับจาก สิบ งาน ไม่มีงานซ้ำซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถัดมาคือ Consensus มีตรงทั้งหมด เจ็ด งานแรกนะครับ สาม งานหลังที่เป็นงานท้ายๆเนี่ยไม่ตรง สุดท้ายก็คือ SciSpace SciSpace เนี่ยน่าตกใจเหมือนกันนะครับ SciSpace เป็น tool ที่หลายๆคนพูดถึงเยอะนะครับ แต่พอมาใช้ Search ใน keyword นี้เนี่ยได้จริงๆแค่เรื่องเดียวนะครับ เรื่องอื่นเนี่ยมันมันพอได้ แต่ว่าที่ผมไม่เอามาใส่เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะใหม่เกินไป หรือว่ามันอาจจะมี citation น้อยไปเห็นไหมฮะ citation เนี่ยแทบจะไม่มีเลย citation น้อยเป็นงานที่ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรสูงเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะขอสรุปผลต่างๆที่ได้เนี่ยเป็นตารางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูที่แถวที่เป็นสีเหลืองก่อนนะครับ ซึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นฐานข้อมูลที่เรารู้จักกันดี Google Scholar กับ Semantic Scholar จะเห็นว่า Google Scholar เนี่ยได้ผลที่ relevance ก็คือผลที่ถูกต้องเกี่ยวข้องชัดเจนเนี่ยถึง สิบ งานก็คือทุกงานเลย Semantic Scholar ก็ทำได้ดีนะครับ ด้วยข้อแม้เดียว เราต้องฟิลเตอร์เขาใหม่ คืออย่าใช้เป็น by relevance แต่ให้ใช้เป็น by most influential paper นั่นเองนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นข้อที่จะต้องจำไว้ ส่วนในกลุ่ม AI ทั้งหมดนะครับ ก็คือพวกนี้ที่ผมไฮไลท์ไว้นะฮะ กลุ่มนี้เนี่ยมี Inciteful กับ Consensus ที่ทำได้ดีนะครับ ส่วน Research Rabbit Connected Paper และ SciSpace เนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะ Connected Paper เนี่ย เดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบหนึ่งทำไมผมถึงโยนงานหลาย ๆ งานที่เขาแสดงออกมาเป็น not really ก็คือไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู Connected Paper ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะที่ผมไฮไลท์ไว้ทั้งหมดเนี่ย คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ Community of Inquiry เลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นงานที่หลุดประเด็นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดี โอเค กลับมานิดนึงนะครับ ก็คือกลุ่มงานที่เป็นสีแดงทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Inciteful Research Rabbit Connected Paper หรือ Litmap เหตุผลที่ Litmap เนี่ยใช้งานไม่ได้ในการทดลองครั้งนี้เนี่ยเพราะ Litmap เนี่ยเขาไม่รับ keyword นะครับ เขาจะสร้าง Network ซึ่งมาจาก Seed Paper เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมทำคลิปไปแล้วกลับไปดูได้นะฮะ แต่ว่าทั้ง สี่ ตัวนี้เนี่ยที่พูดถึงก็เพราะว่ามันเป็น AI ที่เก่งในเรื่องการสร้าง Network ในเรื่องการสร้างเครือข่ายของงานวิจัย ซึ่งแต่ละตัวนี้ก็มีอัลกอริทึมต่างกันนะครับ ไว้มีเวลาเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะใช้ความสามารถในการสร้าง network ของทั้ง สี่ ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องระวังไว้นิดนึงว่าอย่าไปเชื่องานวิจัยที่เขาดึงขึ้นมานะครับ เราควรจะดึงงานวิจัยที่มาจาก Google Scholar หรือ Semantic Scholar แล้วค่อยส่งไปที่เครื่องมือ AI เหล่านี้ที่หลังดีกว่านะครับ นี่ก็คือข้อคิดที่อยากจะฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ